อยากหมูเตือนวันนี้ยิงหมูเตือนว่าเก่งจริง แบบเลย เกณฑ์ได้เกณฑ์ได้ เดี๋ยวมึงไปต่างนี้มึงไปต่างนั้น แยกกันไป
เออเอาเออ
ได้
เอาเดี๋ยว
ไม่ว่าหมูเตือนวันนี้
กล้าเล่ไม่ได้ลาว มันแล้วเลยว่าง่วยวะ มันแล้วยินนี้
นัวด้วยวะ โอ้ยเว้ย ยิงไหนคนวะกันนั้น
มองเส้นทางที่เรากำลังเดิน รับรู้ว่ามันยังไม่ไกล
อยากหมูเตือนวันนี้ ยิงหมูเตือนว่าเก่งจริง
มองเส้นทางที่เรากำ
เดี๋ยวมึงไปต่างนี้มึงไปต่างนั้น แยกกันไป
มุ่งหน้า
อย่ากลัวจับคืนนี่เดียด เว้ยเฮ้ยลุกขึ้นก่อนดิ
ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เบนและภูมิได้เข้าป่าไปล่าสัตว์ตามปกติค่ะ แต่ดันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะ ปรากฏว่าเบนได้ทำการยิงไปที่หลังพุ่มไม้ที่ฉันไว้อยู่ โดยตนคิดว่าหลังพุ่มไม้นั้นเป็นสัตว์ป่า แต่ที่จริงแล้วหลังพุ่มไม้นั้นเป็นภูมิค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้ภูมิเสียชีวิตในทันทีค่ะ
เหตุการณ์นี้ปรากฏว่าเบนไม่มีเจตนาในการฆ่าภูมินะคะ เพราะเบนไม่รู้ว่าการกระทำของตนเป็นการฆ่าผู้อื่น เข้าใจคิดว่าเป็นการฆ่าสัตว์ค่ะ เบนจึงไม่มีเจตนาในการฆ่าภูมิตามมาตรา ห้าสิบเก้า และเบนต้องได้รับผิดฐานประมาทจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตค่ะ